สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เรามาเจอกันอีกแล้วสตรอเบอรี่นะคะคือ ไร่สตรอเบอรี่ที่เรา เก็บของปีที่แล้วเนาะเราก็มาเก็บกันอีกแล้วปีนี้ลูกสตรอเบอรี่เยอะมากนะจ๊ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องบินไหม นี่คือน้องสาวเจ้นะเสื้อลายๆตะคุ่มตะคุ่มเอา <laughs> พาหลานสาวมาเก็บสตรอเบอรี่นะจ๊ะ เยอะมากเลย ไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันอย่างสวยงามนะจ๊ะ ว้าวไหมได้ยินแต่หลานบอกว่าว้าวว้าวว้าวอยู่ <laughs> นี่ เพิ่งมาถึงนะจ๊ะพี่น้องก็เลยพา เขามาเก็บมาชมนิดนึงเนาะ ใหญ่มากเลยแล้วก็ผลดกมากเยอะมากเลยไปเดี๋ยวเจ๊พาไปดูนะจ๊ะ โอ้โห นี่มันสวยมากที่รักดูนะ แหมมันสวยงามจริงๆเลยนะจ๊ะโปรดสังเกตสตรอเบอรี่นะจ๊ะอย่าสังเกตเล็บเจเด้อพี่น้องจ๊ะ งามขนาดปัว ปัวไหม โอ้ ดูตะกร้าของเจ้นะคะ
เนี่ยเขาเก็บเป็นกล่องนะเนี่ยใส่กล่องใส่กล่อง
นี่ดู
เขาเก็บขายเอง
เขาเก็บเอาไปขาย
ไม่ใช่เด็กน้อยมันมารับจ้างเก็บเนอะ
ไม่ฟากนู้นเขาเก็บไปขายของเขาเองนะเพื่อนๆนะเอาวางนะจ๊ะลูกแรก ของ ตะกร้าหนูจะส่งเลยเหรอหนูถ่ายไว้ก่อน
ถ่ายไว้เฉย ถ่ายเอาไว้แล้ว
ว้าวดูนะเพื่อนๆเนาะ
ตี
นี่ ปัวนี่
เผลอมาจะให้ไปเยี่ยมพามา เก็บ เขาเปิดเขาปิดถึงกี่โมงนะ
สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง งึดหลาย เราก็จะคัดลูกสวยๆนะพี่น้องเนาะ งามมากๆเลยอันนี้ยังไม่งอมเนาะ วันนี้เขาเปิดให้เก็บแล้วพรุ่งนี้เปิดให้เก็บอีกวันเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บของเขาเองเนาะ นู่นเพื่อนๆโอ้โหสวยมาก นู่ ยังไม่สุกดีนะคะรวงนี้เนาะเพราะว่า แต่เจ๊ว่ามันเป็นการดีเพราะว่าการที่สตรอเบอรี่มันไม่สุกพร้อมกันอ่ะมันทำให้เรามีกิจวัตรประจำวันได้ทำกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่คือตะกร้าน้อยของเจ้ทำไมเอามันน้อยเหลือเกินวันนี้ โอ้ย นี่ดู จะพูดเสียงดังทำไมไม่รู้นี่ โอ้โหเพื่อนลูกนี้ต้องแบบ มันต้องหวานมากๆแน่ๆเลย
หันหลังกินแค่
ว้า ดูนะ โอ้ นี่ ก็พยายามถนอม ลูกที่ยังไม่สุกอะค่ะถนอมไว้เนาะ อย่าหลุดนะลูก คุยกับสตรอเบอรี่ค่ะเพคะ กระหม่อม โอ้ โอ้ นี่ดู โอ้สวยงามค่ะ
มันเองอ่ะ แป้งเห็นมันเยอะอ่ะแป้งเลยกระโดดข้ามเดี๋ยวเราก็จะเก็บ อันกลับมาคืน
ชีวิตเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เจ๊ก็ใช้เก้าอี้มานะคะมานั่งเก็บเพราะว่า วิถีชีวิตเราก็ต้องเดินทางต่อไปเนาะ ไม่สบายก็ส่วนไม่สบายวิถีชีวิตก็ต้องเดินต่อเนาะ นี่ แล้วอีกฟากหนึ่งเขาก็ทำพาลูกๆมาเก็บเป็นกิจวัตรประจำวันก็จะได้ยินเสียงเด็กๆเนาะ ก็อาจจะมีการรบกวนนิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยโทษด้วยจะว้าวดูลูกนี้ my god นะจ๊ะ นี่วางงามๆไปเลยจ้ะนี่
มันเปรี้ยวอยู่นะแต่มันเปรี้ยวอะไร
นี่ไม่ค่อยสุก ชิมสักลูกค่ะพี่น้องดู ลูกสวยมาก ว้าว สุดนะคะ สวยอะค่ะ อืม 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 อะไร
หน้าตาก็ว่าตาตาก็ว่า
ค่ะโอ้โหตอนนี้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บแล้วจ้าถึงเวลาได้กลับบ้านแล้วจ้า อุ้ยวางสวยๆสวยจริงๆพี่น้อง หวานมาก หวานจริงๆดู นี่จะกลับบ้านแล้วนะแต่ก็ยังแวะเก็บอยู่ค่ะ อู้ นี่ อู้ดู วางสวยๆค่ะ ก็เก็บพอประมาณเพราะว่าสวนนี้มันอยู่ใกล้บ้านเจ้เนาะมาเก็บ สดๆกินเลยนะจ๊ะไม่ต้องเก็บตุนจ้า ดู อุ้ยลูกสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่อ้าวนี่ โอ้โหลูกนี้ สวยเลือกได้ค่ะพี่น้องจ๋า สวยเลือกได้ นะ มาเจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน นี่สุดยอดเลยว้าว ล้นตะกร้าแล้วพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะ มากินสตรอเบอรี่แบบสดๆใหม่ๆของเราเลยดูว้าว โอ้สวยอะ หวานอะ หลานสาวอยู่ข้างๆเจนี่ สวยจริงๆดู ตะกร้าเต็มแล้วเถอะ ดูตะกร้าเต็มแล้วอ่ะแต่ท้องยังไม่เต็มจ้า โอ้ ดูนะคะ ดูการรีวิวกินสตรอเบอรี่ของเต้นะจ๊ะ